เมื่อความรักกลายเป็นความแค้น วิญญาณอาฆาตที่ไม่มีวันจากไป เสียงหัวเราะในความมืดดวงตาสีแดงฉานที่จ้องมอง พวกเขายังคงเฝ้ารอเหยื่อรายใหม่ คุณกล้าพอที่จะฟังจนจบหรือไม่ รักสามเส้าของภรรยาจบลงด้วยการฆาตกรรม ฝนตกหนักในคืนนั้น เสียงฟ้าร้องดังก้องไปทั่วหมู่บ้าน สายฟ้าแลบสว่างวาบผ่านหน้าต่างบานใหญ่ แสงสลัวจากโคมไฟข้างเตียง ทาบเงาลางๆบนผนังห้องนอน เงาที่ดูบิดเบี้ยวและน่าขนลุก ออนนอนขดตัวอยู่บนเตียง ผ้าห่มหนาคลุมถึงคาง แต่ความหนาวเย็นยังแทรกซึมเข้ามา เธอได้ยินเสียงฝีเท้าดังอยู่หน้าห้อง ช้าๆเนิบนาบ เหมือนคนที่ไม่ต้องการให้ใครได้ยิน หัวใจของเธอเต้นรัว เหมือนกลองศึกที่ดังสะท้อนในอก มือของเธอชุ่มไปด้วยเหงื่อเย็นเฉียบ เสียงประตูค่อยๆเปิดออก บานพับเก่าเอียดอาร์ตชวนขนลุก เงาสูงใหญ่ยืนอยู่ตรงนั้น เงาที่เธอคุ้นเคย เงาของคนที่เธอรักและไว้ใจ สามีของเธอเอง พี่กลับดึกจัง เสียงของออนสั่นเครือ พยายามซ่อนความกลัวที่แฝงอยู่ในน้ำเสียง เขาไม่ตอบ เพียงก้าวเข้ามาใกล้ ใบหน้าอยู่ในความมืด แต่แววตาส่องประกายแปลกประหลาด ดุดันและเย็นชา เหมือนคนที่เธอไม่เคยรู้จักมาก่อน ออนขยับตัวถอยหลัง ชนเข้ากับหัวเตียง ความเย็นจากไม้เก่าทำให้เธอสะดุ้ง พี่เป็นอะไรไป เสียงของเธอสั่นกว่าเดิม ความกลัวแผ่ซ่านไปทั่วร่าง เขายังคงเงียบ ยกมือขึ้นช้าๆ ในมือของเขาถือบางอย่าง บางอย่างที่สะท้อนแสงจากสายฟ้าที่แลบผ่านหน้าต่าง วาววับและแหลมคม มีดทำครัวเล่มยาว หัวใจของออนแทบหยุดเต้น เธอพยายามขยับตัวหนี แต่ร่างกายเหมือนถูกตรึงไว้กับที่ พี่ทำแบบนี้ทำไม เสียงของเธอแผ่วเบาราวกับเสียงกระซิบ ดวงตาเบิกกว้างด้วยความหวาดผวา เขายิ้ม รอยยิ้มที่ไร้ซึ่งความอบอุ่น เย็นชาและน่ากลัว เธอนอกใจฉัน น้ำเสียงเรียบนิ่ง แต่แฝงไปด้วยความโกรธเกรี้ยวที่รุนแรง หัวใจของออนหล่นวูบ ความลับที่เธอซ่อนเอาไว้ถูกเปิดเผย เธอไม่เคยคิดว่าเขาจะรู้ พี่ฉันขอโทษ น้ำตาไหลรินอาบแก้ม เสียงสะอื้นติดคอ แต่ไม่มีความเมตตาในสายตาของเขา เขาก้าวเข้ามาใกล้ขึ้น มีดในมือสั่นไหวเล็กน้อย ฉันรักเธอ น้ำเสียงแผ่วเบาและเจ็บปวด แต่เธอทำลายทุกอย่าง ออนรู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นที่เข้ามาเกาะกุมหัวใจ เธอไม่สามารถหนีไปไหนได้อีก หนทางเดียวที่เหลือคือหนทางเดียวที่เหลือคือ เผชิญหน้ากับความจริงที่โหดร้าย อรพยายามลุกขึ้นจากเตียง แต่ขาอ่อนแรงจนแทบยืนไม่ไหว เขาขยับเข้ามาใกล้ สายตาจับจ้องเธออย่างไม่ละสายตา เหมือนเสือที่จ้องเหยื่ออย่างหิวกระหาย เธอถอยหลังไปจนติดผนัง ทางหนีทุกทางถูกปิดกั้น เหมือนกับกรงขังที่มองไม่เห็น พี่ฉันไม่ได้ตั้งใจ เสียงของเธอสั่นเครือ ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เขาหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะที่เต็มไปด้วยความขมขื่น เธอไม่ได้ตั้งใจแต่เธอก็ทำไปแล้ว มือที่ถือมีดกระชับแน่น สายฟ้าแลบสว่างวาบอีกครั้ง เผยให้เห็นใบหน้าที่บิดเบี้ยวด้วยความโกรธ ออนรู้สึกได้ถึงลมหายใจที่หนักหน่วงของเขา กลิ่นอายความเกลียดชังลอยวนในอากาศ บีบรัดเธอจนหายใจแทบไม่ออก เธอทรยศฉัน น้ำเสียงของเขาเย็นชาและกดดัน ทุกคำพูดเสียดแทงใจเหมือนคมมีด ออนส่ายหน้า น้ำตาไหลอาบแก้ม เธออยากอ้อนวอนขอชีวิต แต่แววตาของเขาไร้ซึ่งความเมตตา ไม่มีแม้แต่เงาของความรักที่เคยมี มีเพียงความเจ็บปวดและความโกรธเกรี้ยว เธอพยายามจะกรีดร้อง แต่เสียงขาดหายไปในลำคอ ร่างกายสั่นเทาด้วยความหวาดผวา เขายกมีดขึ้นช้าๆ แสงสะท้อนจากคมมีดวาววับ เหมือนความตายที่กำลังคืบคลานเข้ามา ออนหลับตาแน่น ภาพความทรงจำในอดีตผุดขึ้นมาในหัว ช่วงเวลาที่พวกเขาหัวเราะและยิ้มให้กัน แต่ตอนนี้ทุกอย่างกลับกลายเป็นฝันร้าย ฝันร้ายที่เธอไม่มีวันหนีรอด เธอได้ยินเสียงลมหายใจของเขาใกล้เข้ามา แล้วทุกอย่างก็เงียบงัน แล้วทุกอย่างก็เงียบงัน เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นรัวในอก เงียบจนได้ยินเสียงฝนที่ยังคงกระหน่ำอยู่ภายนอก เงียบจนเธอรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่โอบล้อม ออนค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆ ภาพตรงหน้าเบลอด้วยน้ำตา แต่เธอเห็นเงาของเขายืนค้างอยู่ที่เดิม มีดยังชูค้างอยู่กลางอากาศ ดวงตาของเขาจ้องมองเธออย่างเย็นชา แต่ริมฝีปากสั่นไหวเล็กน้อย เหมือนกับว่าเขากำลังต่อสู้กับบางสิ่งในใจ ความโกรธแค้นที่ถาโถมเข้ามา และเศษเสี้ยวของความรักที่ยังหลงเหลืออยู่ ฉันรักเธอ เขาพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ดวงตาแดงก่ำด้วยความทุกข์ทรมาน มือที่ถือมีดสั่นระริก เหมือนกับว่ามันหนักเกินกว่าจะยกขึ้น หรือหนักเกินกว่าจะปล่อยลง ออนมองเขาด้วยความเวทนา เธอเห็นคนที่เธอเคยรัก คนที่ตอนนี้ถูกความเกลียดชังครอบงำ พี่วางมีดลงเถอะ เธอพยายามกลั้นสะอื้น เสียงของเธอเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เขายืนนิ่ง สายตายังคงวาวโรจน์ เหมือนคนที่หลงทางในความมืด เธอทำให้ฉันเจ็บปวด น้ำเสียงของเขาสั่นเครือ เธอหักหลังฉัน ออนรู้ว่าคำขอโทษคงไม่เพียงพอ เธอรู้ว่าความเจ็บปวดของเขาลึกเกินกว่าจะเยียวยา แต่เธอไม่อยากให้ทุกอย่างจบลงด้วยความตาย ฉันเสียใจ ฉันผิดไปแล้ว เธอยกมือไหว้ทั้งน้ำตา หวังว่าความรักที่เคยมีจะช่วยดึงเขากลับมา แต่ดวงตาของเขายังคงแข็งกร้าว มือที่ถือมีดแน่นขึ้นกว่าเดิม เสียงฟ้าร้องดังกึกก้อง เงาของเขาขยับเข้ามาใกล้อีกครั้ง ออนรู้สึกถึงความเย็นจากคมมีด ปลายมีดจ่ออยู่ที่ลำคอของเธอ ลมหายใจของเขารดต้นคอเธอ ใกล้จนได้ยินเสียงสะอื้นที่พยายามกลั้นไว้ ใกล้จนเธอรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดที่กัดกินใจเขา ฉันไม่สามารถให้อภัยเธอได้ น้ำเสียงของเขาเย็นชาและเด็ดขาด มือของเขากดปลายมีดแนบชิดผิวเนื้อ ออนหลับตาลงอีกครั้ง เธอรู้สึกถึงความคมที่บาดผิวเบาๆ หยดเลือดไหลซึมออกมาช้าๆ ความกลัวถาโถมเข้ามา แต่เธอเลือกที่จะไม่หนี เลือกที่จะเผชิญหน้ากับความผิดที่เธอก่อ เธอได้ยินเสียงสะอื้นของเขา เสียงที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน และเสียงกระซิบที่แผ่วเบา ทำไมเธอต้องทรยศฉัน คำถามที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด คำถามที่เธอไม่สามารถตอบได้ น้ำตาของเขาหยดลงบนแก้มของเธอ อุ่นร้อนและขมขื่น ปลายมีดยังคงกดแนบอยู่ที่ลำคอ เธอรอคอยการตัดสินใจของเขา ระหว่างความรักที่เคยมีและความแค้นที่กัดกินใจ และแล้ว มีดหล่นกระทบพื้น เสียงโลหะกระทบไม้ดังก้องในความเงียบ เขาทรุดตัวลงกับพื้นข้างเตียง ร้องไห้ออกมาอย่างไม่อาย สะอื้นอย่างคนที่ใจแตกสลาย มือทั้งสองข้างกุมใบหน้าด้วยความเจ็บปวด ออนมองดูเขาด้วยดวงตาที่พร่ามัว ความโล่งใจปะปนกับความรู้สึกผิด เธอค่อยๆย่อตัวลงข้างๆ เขา พี่ เสียงของเธอสั่นเครือ เธอยื่นมือไปแตะบ่าของเขาอย่างแผ่วเบา เขาสะบัดตัวหนี ดวงตาแดงก่ำจ้องมองเธอด้วยความเกลียดชัง ความรักที่เคยมีหายไปจนหมดสิ้น อย่ามาแตะต้องฉัน น้ำเสียงเย็นชาราวกับน้ำแข็ง เขาปัดมือเธอออกอย่างแรง ออนถอยหลังด้วยความตกใจ ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา เธอไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไป เขาลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆ สายตาจับจ้องเธออย่างเย็นชา ฉันจะไม่ฆ่าเธอ แต่ฉันจะไม่มีวันให้อภัย คำพูดนั้นเหมือนมีดที่แทงลึกลงในใจ เจ็บปวดจนเธอหายใจไม่ออก เธอได้แต่ยืนมองเขาเดินออกจากห้องไป ประตูปิดลงอย่างแรง เสียงฝีเท้าหนักๆก้องไปตามทางเดิน แล้วทุกอย่างก็เงียบงันอีกครั้ง ออนทรุดตัวลงกับพื้น น้ำตาไหลรินอย่างห้ามไม่อยู่ ความผิดบาปที่เธอก่อไว้ได้ทำลายทุกอย่าง เธอสูญเสียเขาไปแล้ว ทั้งที่เขายังมีชีวิตอยู่ และเธอรู้ดีว่าชีวิตนี้จะไม่มีวันได้เขากลับมาอีก ลมหนาวพัดผ่านเข้ามาทางหน้าต่าง อากาศเย็นเยียบราวกับความตาย เธอกอดตัวเองแน่น พยายามกลั้นสะอื้นที่ดังออกมา แต่ความเจ็บปวดในใจมันล้นทะลัก เหมือนกับคลื่นที่ซัดสาดไม่หยุดหย่อน ในความเงียบงันนั้น เธอได้ยินเสียงฝีเท้าอีกครั้ง ดังอยู่หน้าประตู เสียงฝีเท้าที่เธอจำได้ดี เสียงของใครบางคนที่ไม่ควรจะอยู่ที่นี่ เสียงของเขาคนที่เธอเคยทรยศ เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ หัวใจเต้นระรัวด้วยความหวาดกลัว เธอแน่ใจว่าเขาไม่สามารถกลับมาได้อีก เพราะเขาตายไปแล้ว ตายด้วยมือของเธอเอง ประตูค่อยๆเปิดออก บานพับเอียดอัดอย่างน่าขนลุก เงามืดปรากฏอยู่ตรงนั้น เงาที่เธอจำได้ขึ้นใจ ดวงตาวาวโรจน์ด้วยความอาฆาต รอยยิ้มเย็นชาที่ทำให้เลือดในกายของเธอเย็นเฉียบ เขากลับมาแล้ว กลับมาทวงความยุติธรรมที่ถูกพรากไป กลับมาทวงชีวิตที่เธอขโมยไป เสียงฝีเท้าดังเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เธอถอยหลังจนติดผนัง ร่างกายสั่นเทาด้วยความหวาดผวา เธอทรยศฉัน เสียงเย็นเยียบดังก้องในความมืด เสียงที่เต็มไปด้วยความแค้นและความทุกข์ทรมาน เธอพยายามกรีดร้อง แต่เสียงนั้นติดอยู่ในลำคอ ความกลัวแผ่ซ่านไปทั่วร่าง เงานั้นค่อยๆเข้ามาใกล้ ดวงตาแดงฉานจ้องมองเธออย่างอาฆาต และรอยยิ้มที่น่าขนลุกยังคงไม่จางหาย เธอรู้ดีว่าเขาจะไม่ยอมไปไหน จนกว่าเขาจะได้สิ่งที่ต้องการ วิญญาณที่ถูกทรยศ ความรักที่ถูกหักหลัง และชีวิตที่ถูกช่วงชิง เงานั้นยื่นมือมาทางเธอ มือที่เย็นเฉียบเหมือนความตาย และแล้วและแล้ว มือนั้นก็สัมผัสที่ลำคอของเธอ เย็นเฉียบและหนักอึ้ง เหมือนโซ่ที่พันธนาการเธอไว้กับความผิดบาป ออนรู้สึกได้ถึงแรงบีบรัด ลมหายใจของเธอเริ่มขาดห่วง เธอดิ้นรนพยายามดึงมือที่มองไม่เห็นออก แต่ยิ่งเธอดิ้น แรงบีบรัดก็ยิ่งแน่นขึ้น เหมือนเงื่อนปมที่ไม่อาจคลาย ดวงตาสีแดงฉานของเขาจ้องลึกเข้ามาในดวงตาของเธอ สะท้อนภาพความทรงจำในอดีต วันที่เธอทรยศหักหลังเขา ภาพที่เธออยู่ในอ้อมกอดของชายอีกคน รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสุข โดยไม่สนใจหัวใจของใครที่แตกสลาย ทำไม เสียงของเขาเย็นยะเยือก ดังก้องในหูของเธอ ทำไมเธอถึงทำแบบนั้น ออนพยายามจะพูด พยายามอธิบาย แต่เสียงของเธอกลับไม่สามารถเล็ดลอดออกมาได้ ลมหายใจของเธอเริ่มขาดห่วง ความเจ็บปวดแล่นพล่านไปทั่วร่าง ดวงตาพร่าเลือนด้วยน้ำตา ฉันรักเธอแต่เธอทรยศฉัน คำพูดนั้นเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน สะท้อนก้องในห้วงความคิดของเธอ ภาพในอดีตยังคงฉายชัด เสียงหัวเราะของเธอกับชายคนนั้น เสียงหัวใจที่แตกสลายของเขา มือที่มองไม่เห็นบีบแน่นขึ้น ความเจ็บปวดแล่นเข้ามาในหัวใจ เหมือนถูกคมมีดกรีดลึก เธอพรากชีวิตฉันไป เสียงของเขาสั่นเครือ ดวงตาแดงฉานเต็มไปด้วยความแค้น ตอนนี้ฉันจะพรากชีวิตเธอคืน น้ำเสียงเย็นชาและโหดเหี้ยม มือเย็นเฉียบบีบรัดแน่นขึ้น ออนรู้สึกถึงลมหายใจที่ขาดห่วง ความเจ็บปวดแผ่ซ่านไปทั่วร่าง เธอดิ้นรนอย่างสิ้นหวัง เงานั้นโน้มตัวเข้ามาใกล้ ใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความโกรธเกรี้ยว ดวงตาสีแดงฉานยังคงจับจ้องเธอ ออนรู้สึกถึงความมืดที่คืบคลานเข้ามา ร่างกายของเธอเริ่มชา สติของเธอเริ่มเลือนราง ก่อนที่ทุกอย่างจะดับมืดลง เธอได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา เสียงที่เต็มไปด้วยความแค้นและความเศร้า อยู่กับฉันตลอดกาล ความหนาวเย็นเข้าครอบงำ ดึงเธอลงสู่ความมืดมิด ไม่มีทางหนีไม่มีวันหลุดพ้น เสียงฟ้าร้องดังก้องอีกครั้ง แสงสายฟ้าแลบผ่านหน้าต่าง เผยให้เห็นเงามืดที่ค่อยๆเลือนหายไป ห้องนอนกลับมาเงียบงัน เหลือเพียงร่างของออนที่นอนแน่นิ่ง ดวงตาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัว ไม่มีลมหายใจ ไม่มีการเคลื่อนไหว เหลือเพียงความเงียบที่น่าขนลุก และเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ดังแว่วมา เสียงของเขา ที่ยังคงอยู่ เฝ้ารอคอย อย่างไม่มีวันสิ้นสุด เฝ้ารอคอย อย่างไม่มีวันสิ้นสุด ความเงียบงันปกคลุมห้องนอน มีเพียงเสียงลมหวีดหวิวผ่านหน้าต่างที่เปิดแง้ม กลิ่นอายความตายยังคงลอยวนอยู่ในอากาศ ร่างของออนนอนแน่นิ่ง ดวงตายังคงเบิกกว้าง จ้องมองไปยังเพดานอย่างว่างเปล่า ในเงามืดที่มุมห้อง เงาร่างหนึ่งค่อยๆปรากฏขึ้น เงาที่บิดเบี้ยวและน่าขนลุก ดวงตาสีแดงฉานยังคงจ้องมองเธอ ดวงตาที่เต็มไปด้วยความอาฆาต ดวงตาที่ไม่เคยลืมความเจ็บปวด รอยยิ้มเย็นชาผุดขึ้นบนใบหน้าของเงานั้น เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังก้องในความเงียบ เสียงที่เย้ยหยันและสะใจ เขาก้าวเข้ามาใกล้ร่างที่ไร้วิญญาณ สายตาไม่ละไปจากใบหน้าของเธอ ใบหน้าที่เคยเต็มไปด้วยชีวิตชีวา แต่ตอนนี้กลับว่างเปล่า ในที่สุดเราก็อยู่ด้วยกัน เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้น เต็มไปด้วยความเศร้าและความพยาบาท เงานั้นโน้มตัวลงใกล้ร่างของออน ดวงตาสีแดงฉานสะท้อนแสงวูบไหว มือเย็นเยียบเอื้อมไปสัมผัสใบหน้าของเธอ แต่แล้วดวงตาของออนก็ขยับ เปลือกตากระพริบช้าๆ ก่อนที่ดวงตาคู่นั้นจะลืมขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ดวงตาของเธอเป็นสีแดงฉาน สีแดงเหมือนกับดวงตาของเงานั้น วาวโรจน์ด้วยความอาฆาตและความเคียดแค้น ริมฝีปากของเธอยกยิ้มอย่างช้าๆ รอยยิ้มที่เย็นชาและน่าขนลุก รอยยิ้มที่ไม่ใช่ของเธอ เงานั้นหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะที่เต็มไปด้วยความพึงพอใจ เขายืนมองร่างของเธอค่อยๆลุกขึ้นจากพื้น ข้อต่อกระดูกดังกรอบแกรบ ร่างกายบิดเบี้ยวอย่างผิดธรรมชาติ แต่ดวงตาสีแดงฉานยังคงจ้องมองด้วยความอาฆาต ตื่นแล้วสินะ เสียงของเงานั้นกระซิบ ดังก้องในความมืด ร่างของออนค่อยๆหันมามองเงานั้น ดวงตาสีแดงวาวโรจน์ ริมฝีปากยังคงยิ้มเย็นชา เงานั้นหัวเราะอีกครั้ง เสียงหัวเราะที่สะท้อนก้องไปทั่วห้อง เสียงที่น่าขนลุกและเย็นยะเยือก ไปกันเถอะ เขายื่นมือออกมา มือที่เย็นเฉียบและน่าขนลุก ร่างของออนเอื้อมมือไปจับ มือทั้งสองประสานกัน เย็นเยียบเหมือนน้ำแข็ง และแล้วร่างของทั้งคู่ก็เลือนหายไป เหลือเพียงความมืดมิดที่เงียบงัน และความเย็นเยือกที่ยังคงอยู่ ห้องนอนกลับมาเงียบงันอีกครั้ง ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นปกติ แต่บรรยากาศยังคงน่าขนลุกและวังเวง เสียงลมหวิดหวิวดังขึ้นอีกครั้ง หน้าต่างเปิดกว้างออกเองอย่างช้าๆ ลมหนาวพัดเข้ามาในห้อง แล้วเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้น เสียงของเขาและเธอ ที่ยังคงอยู่ในความมืดมิดนั้น เสียงหัวเราะที่แผ่วเบาและน่าขนลุก เสียงที่สะท้อนก้องไปทั่วห้อง เหมือนกับว่าพวกเขายังคงเฝ้ารอ เหยื่อรายใหม่ ที่จะเข้ามาในห้องนี้ และไม่มีวันได้ออกไปอีก เวลาผ่านไปหลายเดือน บ้านหลังนั้นยังคงยืนเด่นอยู่ที่เดิม เงียบงันและวังเวง ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน ว่ามีคนได้ยินเสียงกระซิบในความมืด เสียงหัวเราะแผ่วเบาที่ดังมาจากหน้าต่างบานนั้น หน้าต่างที่เปิดแง้มไว้เสมอ แม้จะมีคนปิดมันครั้งแล้วครั้งเล่า มันก็จะเปิดออกเองทุกครั้ง ชาวบ้านเล่าขานถึงเงามืดที่เคลื่อนไหว ดวงตาสีแดงฉานที่จ้องมองจากในบ้าน ดวงตาที่เต็มไปด้วยความอาฆาต ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น ไม่มีใครพบร่างของออนหรือสามีของเธอ มีเพียงความว่างเปล่าและความเงียบงัน จนกระทั่งวันหนึ่ง บ้านหลังนั้นถูกขายให้กับครอบครัวใหม่ พวกเขาย้ายเข้ามาพร้อมรอยยิ้มและความหวัง ไม่สนใจข่าวลือและเรื่องเล่าที่น่าขนลุก คืนแรกผ่านไปอย่างสงบ ทุกอย่างดูปกติ ไม่มีเสียงกระซิบไม่มีเงามืด แต่แล้ว ในคืนที่สอง เสียงฝีเท้าดังก้องในความมืด ฝีเท้าที่หนักและเยือกเย็น ดังก้องไปทั่วบ้าน เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นจากชั้นบน เสียงของผู้หญิงและผู้ชาย หัวเราะอย่างเย็นชาและน่าขนลุก หน้าต่างเปิดออกเองอีกครั้ง ลมหนาวพัดเข้ามาในห้องนอน พร้อมกับเสียงกระซิบที่แผ่วเบา อยู่กับเราตลอดกาล เสียงกรีดร้องดังก้องในความมืด ก้องไปทั่วทั้งบ้าน ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบงันอีกครั้ง บ้านหลังนั้นกลับมาเงียบสงัด มีเพียงสายลมที่พัดผ่าน และเสียงหัวเราะแผ่วเบาที่ดังแว่วมา เสียงของวิญญาณที่ไม่เคยจากไป วิญญาณของผู้ทรยศและผู้ถูกหักหลัง ที่ยังคงเฝ้ารอ เหยื่อรายใหม่ ที่จะเข้ามาในบ้านหลังนั้น และไม่มีวันได้ออกไปอีก บ้านหลังนั้นยังคงยืนเด่นอยู่ที่เดิม เงียบงันและวังเวง และตำนานของมันก็ยังคงเล่าขานต่อไป ไม่มีที่สิ้นสุด